อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะกันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะปามารีวิวร้านอาหารเป็นอาหารตามสั่ง
แม่น
แล้วก็ อ่าร้านนี้จะเป็นอยู่บริเวณบ้านมอญ สันสันสันกลางอำเภอสันกำแพงแต่ว่ามันจะติดเมืองนะครับ
สันกำแพง สันกลาง
ติดนี้ติดติดตัวเมือง
แม่น
มาอยู่กันที่ร้านที่ชื่อว่า กะเพรากระเทย
กะเพรากระเทย
อ่ะ
ร้านเพิ่นเปิด
อ่ะ
สิบเอ็ดโมงไม่เจ้าเนาะจนถึงประมาณสองทุ่มเนาะประมาณสองทุ่มเพื่อคนที่สามารถมากินก็สามารถแบบตามมาได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเหมือนแบบคล้ายๆใกล้เมืองเนาะมัน
แม่น ใกล้
คือมันคือมันก็ไม่ได้แบบออกไปแบบเหมือนเหมือนสันกำแพง
แม่น
ไกลๆจางอย่างอันนี้คือแบบเป็นแบบกลางๆ
ครับขี่มาแป๊บเดียว
อยู่สันกลาง แป๊บเดียว
ขี่มาแป๊บเดียว
ซึ่งอาหารจะค่อนข้างหลากหลาย เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสั่งอะไรอย่างห้องเนาะ
อ่ะแต่ว่าในเมื่อพระชื่อว่ากะเพรา
กระเทย เราจะต้องเลือกกิน
มันก็ มันต้องมีกะเพราหนึ่งอัน
กะเพรา แมน
หนึ่งอัน
เพราะมันดังเรื่องกะเพราไง
ใช่มาวันนี้จะต้องมาลองกะเพรา
แมน
ครับส่วนไข่มาเส้นนี้ก็ จะจอดตามข้างทางเนาะ
แมน
มันจะเป็นจอดตามข้างทางนะครับ
แมน
ส่วนหน้าร้านของน้องคนจะไปเยอะนะ
เราต้องดูกันอ่าไปเลย
เอนะครับ นี่ นี่นะครับจะเป็นสมมติว่า ลูกค้าคนใดมาถึงแล้วก็มายืนดูเลือกเมนูอาหารนี้ก่อน นะเสร็จปุ๊บ ก็เข้าไปในร้านเปิดประตูอ่าแล้วก็กดกิ่ง นี่ห้องน้องมันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น เมนูอาหารของทางร้านนะครับ นี่ นี่ ตอนนี้เมนูกับข้าว อืม อ่าตอนนี้เมนูที่สั่งก็ได้มาแล้วนะครับของผมจะเป็น กะเพรา หมูกรอบนะครับเผ็ดปกติราดข้าว ดูความใหญ่ของ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
หมูกรอบเน้นๆใช่
เกือบเท่าช้อนอ่ะ อืม
หมูกรอบ
ส่วน ของน้องบูม
นี้เป็นกะเพราปลากระป๋อง เอ้ยไม่ใช่
ยำ
ยำปลากระป๋อง
ข้าวกำปลากระป๋องราดข้าวมั้งอ่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้อันนี้เป็นข้าวราดเนาะมันจะมีทั้งกับแล้วก็ข้าวราดแต่วันนี้เขาเลือกเป็นเป็นข้าวราด
อ่า อ่า อ่า
เนาะ โอเคอันนี้เป็นต้มจืดนี่
งานนี้ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
มีสาหร่ายมีเห็ดมีหมูสับมีหมูเด้งแล้วก็เต้าหู้ไข่เนาะ
เฮ็ด ใช่ ใช่
เนี่ย
เดี๋ยวมาลองกินดู
อ่ะเนาะเดี๋ยวมาลองกินอ่ะ
โอเค อ่าข้างบนกินกันไหมล่ะโอเค
อ่ะ ลองชิมต้มจืด
อืมมันมีมันแบบมีกลิ่นของสาหร่าย
อ่า
เนาะถ้าคนที่แบบแต่ถ้าคนที่แบบชอบสาหร่ายก็บอกคนได้ว่าบ่ใส่บ่ใส่สาหร่ายเนาะแต่ถ้าจริงถ้าต้มจืดมันมาคืออันนี้พวกก็จะใส่สาหร่ายไว้เรียบร้อยเนาะแต่รสชาติก็จะแบบกลมกล่อม
เพราะว่า อ่า แม่น
เนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไม่ได้กินอันนี้แต่ลองชิมอันนี้ก่อน
อ่า
จริงๆเขาสั่งมันอย่างก็ กะเพรากะเพราปลาทูแต่วันนี้ปลาทูมันหมดเขาก็เลย
แม่น
กินนี้แทนก่อนอ่ะลองชิมดูก่อน
อืม
อืม
ไหน เผ็ดก่อน
หอม หอมพริกแกง เพราะอันนี้มันจะมีกลิ่นกลิ่นหอมไหมนะก็มีหอมไหมครับ
หอมเจียวทอดหอมแดงเจียว
อืม หอมแดงเจียวทอดมันทำให้ยำมันแบบมันหอมอ่ะ
อืม
อืมอร่อย
มันก็ อ่าเอาจิ้มของตัว
แต่ขอกินหน่อยได้เหรอ
เอาตัวจิ้มเลย
อืมกะเพรา
เอาเอาเอาหมู
อืมนี่เดี๋ยวลองกินกะเพรา
อ่า
กะเพราหมูกรอบ อืม ร้านนี้มันชื่อว่า ร้าน กระเทยกะเพราหรือว่ากะเพรากระเทย
กะเพรากระเทียม ไปไป
กะเพรากระเทยเนาะ
อ่า
ไปเด่นเรื่องกะเพรากะเพราลำแต่ละรสชาติค่อนข้างเข้ม เข้มข้นเลยล่ะจะลองชิมดู
มา ได้
รสชาติเป็นไง
มาเดี๋ยวตั้งกล้องเดี๋ยวโทร
อืม
อ่า
อืมกะเพราอร่อย
กะเพราอร่อยแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราเปิด เอากะเพรานี่ตรงตีนเลย
อืม แต่กับข้าวว่าค่อนข้างหลากหลายนะ มีหลายอย่างมากเลย
โอ้แต่ได้มากขนาดเลย
ได้เยอะ สมราคาเนาะแบบ อืม อร่อยมาก
อ่ะ
อ่าโอเค
ดูนี่ก่อน อ่ะชัดๆดูปริมาณ
ชัดชัด ชัดชัดๆเน้น
ชัดๆเน้นๆกะเพราล้วน
ๆกะเพราล้วนๆอืมอืมเลย
ๆอืม
แต่มันใส่ทั้งอันนี้มันใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเนาะเวลาเรากินแล้วมันจะมีความแบบ หอมหอมทั้งพริกสดพริกแห้ง อืม
หมู หมูกรอบก็
นอกจากนี้มันจะมีแตงกวามาให้ด้วย อืม อืม อืมแต่จริงๆยำนี่ไม่มีมะนาวเท่าไหร่
อืม
ลองลืมบีบมะนาว
เราต้องปรุงเอง
อืม อืม แต่จริงๆนะคนชอบกินหอมนี่จากนี้เนาะ อืม
อืม
หอมผักชี แซ่บมาก
อืม
ข้าวก็จะเหมือนเป็นเหมือนว่าเปิ้ลเหมือนจะเป็นข้าวหุงแบบเม็ดงา เหมือนมันเขาเขียนว่าเป็นข้าวหอมมะลิอ่ะ
อืมข้าวดีนะ
อืม ให้ดูข้าวอ่ะ ข้าวอร่อย หอม
ข้าวดี
หอมอ่ะ หอม อืม อืม แต่อาหารก็เขียนมาว่าแต่ละเมนูเป็นทำประมาณห้าถึงสิบนาทีแต่นี่ทำค่อนข้างบ่อยเนาะ
เร็วเร็ว
เร็วอ่ะมาถึงสิบนาทีได้สามจานได้ เร็วมาก แล้วแต่ที่เราสั่งกลับบ้านเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพราไข่เยี่ยวม้า
เนี่ย อืม
เนื้อหมูเด้ง กรอบปีงใหญ่ขนาด
อืมเอาหน่อยเอาไปทำ
ปีงยังใหญ่ อืม
คือว่าฮือแบบ เบิ่มอ่ะ
อืม
กะเพราหมูกรอบกี่บาท
อืม
ผัดกะเพราหมูกรอบราดข้าวแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าแต่ว่าปริมาณแบบ
เยอะ
เกินโลก
เยอะมากปริมาณแบบสมกับราคา
เกินเบอร์อ่ะ
อืม หมูกรอบเน้นๆเนาะเต็มคำ
อืม
อันนี้ อืม
โอ้
อืมสาหร่าย หอม
เนี่ย ดูขนาด
ยังใหญ่
ดึงบัแล้วใจเรื่องขนาด อ่ะ เนี่ย เลยจ้อนอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้เน้นๆแบบอันนะ ไข่มักส้มกับส้มนะบีบเอาคนเดียว บีบตามชอบนะ
อืม อืม
อื
อืม
ม
ตีนี้ต้องแบ่งกึ่ง
ปกติหน้าบ้าน หมูกรอบไม่ต้องแบบกินของอันได้นะ
อืมอันนี้
อันนี้เป็นกึ่งกิน
แบ่งกึ่ง
อันใหญ่
ตีตีนี้แบ่งกึ่ง
อ่า
อืม
ใส่หอมป้อมต้องกินพร้อมกัน อืม ที่ในร้านกับกับข้าวมันค่อนข้างหลากหลายเนาะหลายเมนู
อืม
ทางเลือก อันที่น่ากินผมอยากกินผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวมาจิ้มผัดผงกะหรี่ ไม่ได้ทำร้านนี้มากินผัดผงกะหรี่ ร้านนี้ไปอยู่ทางไหนก็
มันหมอน
แถว บ้านมอญอืม เดี๋ยวเขาปักหมุดไว้ที่อย่างก็ นั่นเนาะ
เหมือนเดิมเดียวใส่ Google Map
อืม มาตามกันได้ลำ
อืม
ปลากระป๋องเมื่อเขียนไว้บนใจของสามแม่ครัวเนาะ
อืม
อืม ก็ใจของของมีคุณภาพ
โอ้ได้เยอะ อืม หมูกรอบยังมาก
อืม อืม ต้องจูกันได้นะ
อืม
นะฮะ อืม เต้าหู้ก็ได้ใช้เมื่ออันหนึ่งเนี่ย เนาะ
อืม ก็มันเป็นหัวตาย
เนี่ย อืม นี่กลับหน้าขนาด
อืม
กลับหน้าขนาด
อืม
ก็เข้าไปจะหมดแล้ว อืม นะ อืม
อะไร
ตาใครอยากกินอันนี้
อืม
ขอ
เอาละ
กินหน่อย อืม หนังกรอบ
อืม
ลองกิน เค็มๆนิดนึง อืม เนื้อซอยเหมือน มันต้องกินคนเดียว มานั่งกินคนเดียว อืมอืมพริก ใส่พริกแต้หอมมาก
อืม บ่ไหวละกระปอ
กินหนักเลย
อืม ข้าวบปอเติมฟรีเนอร์ ครับ
ใครว่า
ข้าเป็นไอ้ก็จะบ่ไหวนะตอนนี้ก็
ยังเยอะ
อิ่ม
ปกตินี่กินข้าวหมดเลย อันนี้กับอันนี้ข้าวมันหอม
อืม
กินเส้นหมดเลย ข้าวมันเหมือนเป็นเป็นข้าวหอมมะลิอ่ะ
นั่น
ก็บอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิข้าวมันลอง กินเส้นหมดเลยข้าวอ่ะ อืม อันนี้คือกลับบ้านขอไปดูหน่อย อืม อันนี้ซื้อกลับบ้านก็จะมีนี่เซตนี่ นี่กะเพราไข่เยี่ยวม้านี่ ในซื้อกลับบ้าน
อืม
จะมีไข่เยี่ยวม้าที่นี่ก็จะทอดก่อนนะเนี่ย
อืม
ทอดก่อนแล้วก็จะมีหมูสับ น่ากินมาก สามารถเปิดให้ดูได้แบบนี้ กะเพราเนี่ยจะเป็นกะเพราพริกแห้งก่อน
พริกแห้ง
พริกแห้งมาเลย
แม่น
หอม ส่วนมากไม่ใช่พริกแห้งแต่มันจะหอมเนาะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของพริกแห้งจริงๆอันนี้เอากลับบ้าน จะไปกินพรุ่งนี้
กินหมดแล้วนะ
แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลาลงไป จะได้หั่นกะเพราก่อนจะอันเขาจะแกะแล้วเพราะว่า
อิ่ม
อืม
เอานกกินปลาหมึกแล้ว
ไม่เป็นไรนะก็ค่อยช่วยกันกิน
ก็กินหมูเด้ง
อืม ไม่กินเห็ดเหรออันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
อืม
ชิมิจิ
น่าจะเหมือนจะที่ไม่กิน
อืมคืออาหารปริมาณก็ค่อนข้างเยอะ เนาะ
บอกค่อนข้างละ
อืม
เยอะเลยล่ะ
เยอะ
คือเดี๋ยวนี้กัดจนหุ้ยกัดยังไง
อืม กัดแตกกัดที่ แต่จริงๆไม่ต้องทางนี้ก็ใส่หมูสับเลยนะ
อืม
ไม่เหมือนเนาะ
หมูสับหมูเด้งเต้าหู้ไข่สาหร่ายผักกาดขาวเห็ดชิเมจิ
อืม
กำปืน
กำปืน ผักกำปืนกำปืนขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
อืม หมดเลย
หมด
หมดทุกอย่าง โกรธมัน
น้องคนเนี่ยเพิ่มข้าวแจ้งแม่ค้าได้ค่ะฟรี
เนี่ยจริงๆอ่ะคนทำอาหารห้าถึงสิบนาทีนะ
เนี่ย
แต่เสร็จเร็วมาก
อืม
ตั้ง
สองร้อย